สวัสดีครับ
จ้า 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 อันมาต้อนบ่จ้า
ครับผม มีเลข ผมอยากปล่อยออกไปครับ
อ๋อ อยากแบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง FC เนาะ
ครับผม
จ้า สามารถอัดเสียงลงช่องได้แม่นบ่จ้า
ได้ครับ ผมชื่อเสรี บ้านโพนทอง อยู่หนองคายครับ
โอ้ ค่ะ ทางหนองคายพุ้นตัวนี้
ครับผม อันนี้อยู่ไสครับนี่
อยู่บุรีรัมย์จ้า
ครับผม
ค่ะ อันทางพุ้นน้ำท่วมบ่จ้า คือได้ยินข่าวว่าฝนตก
เดี๋ยวนี้หนาวแล้วครับ
โอ้ ค่ะ ดูแลสุขภาพ
มันสิออกพรรษาแล้ว
แม่นอยู่จ้า ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ ไข้สายพันธุ์ใหม่มานี่ โอ้ย คักอยู่เด้จ้า ค่ะ
อยู่บ้านมันขายของก็เลยว่าง ว่าก็สิบ่มีคนแล้วก็เลยทางโทรมาครับ
อ๋อ จ้า อุ้ย ค่ะ ขายให้มันมานเด้อ ให้ขายให้เบิด ให้ได้ลูกค้าติดหลายๆ จ้า อันนี้เป็นสูตรหวยคำนวณเนาะ เป็นงวดแรกที่เฮาสิลงเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้า แต่ว่าตามสูตรแล้วก็เดินดีอยู่เนาะ ให้จับตาแนมเบิ่งแม่นบ่จ้า
ครับ
ค่ะ เอากันซั่น เฮาใส่ชื่อ อ.เสรีได้เนาะจ้าเนาะ
ครับ ใส่ชื่อนี่ก็ได้ครับ
ค่ะ อ.เสรีเนาะ เป็นงวดแรก เป็นแหล่งข่าวใหม่ที่นำมาวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน เอาค่ะ ในงวดนี้เฮาก็ไปตามเบิ่งจ้าว่าเป็นจั่งใด ให้พี่น้องเพิ่นจอบเบิ่งงวดแรก คันมามักค่อยจัดเนาะค่ะ คันขัดก็เลื่อนผ่านตามนั้นเนาะจ้า
ครับ
ค่ะ
ผมส่งไปทางไลน์ได้บ่ครับ
ส่งมาได้จ้า เดี๋ยวสิไปเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังก็ได้จ้า
เออ ผมสิส่งไปทางไลน์เอา
จ้า โอเคค่ะ ได้จ้า ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ สำหรับงวดแรกเนาะ
อันผมบ่โทรเบอร์นี่ ผมสิโทรไลน์
ได้จ้า โทรไลน์ก็ได้ อันที่ส่งมาให้นี่แม่นบ่จ้า บนเป็นบน ล่างเป็นล่างนี่แม่นบ่
ครับ ครับ เห็นอยู่บ่ครับ
เห็นอยู่จ้า อันวิ่ง 6 บนล่างนี่แม่นบ่
เออ มีเท่านั้นแหละครับ
อ๋อ มี 61 67 68 เลขสามตัวก็ 617 แม่นบ่จ้า
ครับผม
มันมีสองสูตรแม่นบ่จ้า
ครับ มันมีสองสูตร
สูตรที่สองนี่วิ่ง 5 บนล่าง จับคู่ให้มีห้า จ้า
อันนี้มันสูตรเดียวครับ
อ๋อ สูตรเดียวกันจ้า
ครับผม
กะตามนี้เลยแม่นบ่จ้า วิ่ง 6 กับวิ่ง 5 นี่แม่นบ่
ครับผม
อ๋อ วิ่ง 6 กับ 5 นี่บนล่าง ถ้ามา 6 นี่จับให้คือ 61 67 68 แม่นบ่จ้า
ครับผม แม่นอยู่ครับ
แล้วกะถ้ามา 5 นี่ 51 57 58 ที่จับให้แม่นบ่
ครับผม
จ้า สำหรับเลขสามตัว 617 517 แล้วก็ 016 แม่นบ่จ้า
ครับผม มันมีแค่นั้นแหละครับ
เลขคืองามแท้ มันสิซื้อได้บ่ล่ะ
อันเลข 016 มันไปตรงกับเลขอาจารย์อยู่ในยูทูบครับ
เอาอีกละ มันมาจังใดไปจังใดล่ะ คือไปตรงกับเขาเจ้า 016 นี่
ครับ ล็อกมามันได้ลงตัวนั้นเลยครับ
ก็เบิ่งแล้วเลขบ่หลายตัวเนาะค่ะ
บ่ เลขผมบ่หลายหรอก
จ้า แต่ก็เป็นบนล่างกัน ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับผม
มัก 5885 พี้แล้ว ตัวซื้อยากๆ
<laughs>
จ้า เฮาสิมีโค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายบ่ครับ โค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมสิส่งไปให้ทางไลน์ครับ
โอ้ ค่ะ ถ้าแม่นว่าก็ทั้งค้าทั้งขายนำเนาะ ทาง ครับ ก็บ่สะดวกปานใด แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ สาวบ้านนาก็ไปเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังก็ได้ ถ้าแม่นว่าเลขเดินดีจังใด เฮาก็อย่าทิ้งอย่าปะกันเด้อจ้ะ
ครับผม
ค่ะ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ
ครับ
มีช่องทางให้พี่น้องเพิ่นติดต่อบ่คะ แม่นว่าเพิ่นอยากติดต่อหรืออยากโทรหาโดยตรงสิแม่จ้ะ
ครับ เบอร์โทรผมครับ
จ้า เบอร์ใดเนาะจ้า
081
081
378
378
เอาใหม่นะครับ
จ้า
081
081
8
8 หยังจ้า
837
837
6411
6411 เนาะจ้าเนาะ
ครับ
081 837 6411 แม่นบ่จ้า
ครับ ครับ นี่ครับ
อ๋อ ค่ะ จ้า มีหยังบอกอีกบ่
เอาเบอร์ผมอันขึ้นไลน์ให้ได้เลยครับ
จ้า เอาเบอร์ตามนี้เนาะ ขึ้นไลน์ให้เนาะ ในวิดีโอนี่แหละค่ะ ที่จะลงนี่แหละ สามารถติดต่อทาง อ.เสรีได้ บ่ว่าผู้ใดอยากโทรหาโดยตรง หรือว่าอยากถามสูตรหวยคำนวณ ก็สามารถโทรติดต่อได้เนาะจ้า
ครับ ครับ
ค่ะ เป็นงวดแรก เป็นแหล่งข่าวกะให้ค้าขายดีๆ ขอบคุณหลายๆ สำหรับแนวทางจ้า จังใดกะได้สิติดต่อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับผม
ค้าขายร่ำรวยจ้า สวัสดีค่ะ กะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องจ้า ทาง อ.เสรีเพิ่นกะเว้าบ่เก่งเด้อค่ะ กะเดี๋ยวจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เป็นแหล่งข่าวใหม่จ้า อ.เสรีคนหนองคาย ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 เป็นตัวเลขสูตรหวยคำนวณเด้อพี่น้อง วิ่งบนล่าง 6 กับ 5 จ้า เลขจับคู่เพิ่นจับให้มี 61 67 68 51 57 58 จ้า มีหกหาง สำหรับสามตัว มี 617 517 016 จ้า ผู้ใดอยากติดต่อทาง อ.เสรีได้โดยตรง สามารถโทรไปหาเพิ่นได้ที่ 081 837 6411 081 837 6411 หรือว่าแอดไอดีไลน์เพิ่นไปตามนี้เลยจ้า สามารถโทรหาเพิ่นได้โดยตรงเนาะ เพิ่นกะค้าขายอยู่ทางพุ้นล่ะค่ะ ทางหนองคาย มักตัวเลขคือกันก็เลยนำตัวเลขสูตรหวยคำนวณ มาแบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง FC กะยังย้ำเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋า ทุกคลิปทุกวิดีโอ เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง ไปหาจับฉลากกินแบ่งจ้า หรือว่าจะเอาไปเปรียบเทียบอาจารย์ที่เพิ่นตัวเลขใดเด็ดๆดังๆ หรือว่าเลขวิ่งเพิ่นดังๆ กะสามารถจับไปชนกันได้จ้า ในงวดนี้กะวันที่ 16 ตุลาคม เพิ่นกะนำมาแบ่งปันเป็นงวดแรก ให้จอบซ้อมเบิ่งกะได้จ้า หรือว่าผู้ใดอยากโทรไปสอบถามเพิ่นได้โดยตรงกะตามที่เบอร์โทรสาวบ้านนาปักให้เด้อ คลิปนี้คันผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจเด้อค่ะ เปิดการมองเห็น รู้สึกว่าถูกปิดกั้นหนักๆ พี่น้อง คันผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดัง ได้ตัวแดงจึ่งขึ่งกะอย่าลืมเม้นใต้คลิปมาแบ่งปันกันเด้อค่ะ การแบ่งปันกะเป็นการบอกบุญอย่างหนึ่งเด้พี่น้องจ้ะ ฝันดีๆ ฝันแม่นๆ กะอย่าลืมเว้าสู่กันฟังจ้ะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 สาวบ้านนากะบ่เว้าหลายใหญ่ไป เอาภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆ งามๆ ค่ะ มาฝากมาต้อนนำเนาะพี่น้องจ๋า เอาค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่จ้า เปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ